สวัสดีครับผม มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับโอ้โหราคามอเตอร์ไซค์นะครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์หลายเท่าเลยครับ ก็คือ ฮอนด้าซิตี้ นะฮะ มือเดียวป้ายแดงครับ นี่ครับสภาพ พาชม รอบๆคันก่อนนะครับ สวยครับ ใครได้ไปนี่ถือว่าโอ้โหใช้กันยาวๆครับ สภาพภายในนี่ถือว่าสวยมากครับ เดี๋ยวเราชมภายนอกกันก่อนนะฮะ ยางก็ยังขี่ได้อีกยาวนะครับเป็นยางปียี่สิบสอง นะครับนี่มีตำหนิอยู่ที่เดียวครับ อ่าตรงนี้ครับเจ้าของเดิมเขาไปเบียด ตอนที่เลี้ยวเข้าบ้านนะฮะ ทุกอย่างอื่นก็สภาพเดิมครับ ใช้ดีครับประหยัดน้ำมันนะฮะเครื่องพันห้า ปีเก้าเจ็ดนะครับตัวนี้ปีเก้าเจ็ด รถสวยครับ เจ้าของบ้านนี่มีผ้าคลุมไว้เรียบร้อยนะฮะ กระจกก็ใสแจ๋วอ่ะดูภายในครับ โอ้ภายในอย่างแจ่มครับ แทบจะหนึ่งในร้อยก็ว่าได้นะฮะ สมบูรณ์ครับเดี๋ยวดูไมค์ครับไมค์ขึ้นเท่าไหร่ ลืมเหมือนกันนะฮะ ไมค์สองแสนเจ็ดนะครับ อ่าสองแสนเจ็ด กระจกไฟฟ้า ขึ้นลงครบอ่านี่ครับ ดูครับสมบูรณ์ขนาดไหนนะฮะ ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะฮะสมบูรณ์มาก อ่าดูกันได้หมดเลยนะครับ อ่าด้านหลัง เดี๋ยวดูห้องเครื่องด้านหน้าด้วยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับอ่าปรับได้ทั้งซ้ายขวา นี่ครับ สมบูรณ์มาก รถยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ดูดฝุ่น น็อตไม่ขยับนะครับ นี่ครับ ดูประตูกัน สมบูรณ์ครับรถสวยจริง ภายในสะอาดมากเบาะไม่มีขาดเลย เบาะเดิมครับ เจ้าของเป็นผู้หญิงนะครับ ใช้รถ ดีมาก ถือว่าหายากครับหลังคาก็ สวยหมดครับ เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องนะฮะ ห้องเครื่องก็ยังไม่ได้ล้างนะครับได้รถมาก็ถ่ายกันก่อนเลยครับ นี่ครับ สติ๊กเกอร์ก็อยู่ครบครับ สวยครับสวย ก็ดีกว่า ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เอาละครับราคานะครับ เสนอขายที่ราคา หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับท่านใดสนใจก็สามารถ โทรสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด นะครับ ฮอนด้าซิตี้ ปี เก้าเจ็ด นะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับมีรถสวยๆนำเสนอจะได้รู้ก่อนใครนะครับสวัสดีครับ